บ้านสวนหมูกี้ สวัสดีค่ะ
นี่กำลังสุกได้ที่เลย มะเขือเทศราชินีมะเขือเทศเชอรี่ของเราชิมดูซิรสชาติจะเป็นยังไง
Okay.
มะเขือเทศปลอดสาร สวนหน้าบ้านนะคะ
Okay.
ไม่ต้องล้างกินได้เลย อืม หวานใช้ได้นะคะหวานอมเปรี้ยว
Okay.
เลยกรอบไปนิดนึงว่าเขาค่อนข้างสุกแล้ว มะเขือเทศนี่เป็น ผลไม้นะคุณผู้ชม หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นผักนะคะเพราะว่าส่วนมากเราจะเสิร์ฟเป็นเมนูผักเนาะเครื่องเคียงสลัดต่างๆ
ตามหลักพฤกษศาสตร์แล้ว มะเขือเทศถูกจัดให้เป็นพืชในตระกูลผลไม้ มีเนื้อหลายเมล็ด อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหาร และวิตามินซีในปริมาณที่สูง นอกจากนี้ยังมีวิตามิน เอ โพแทสเซียม แมกนีเซียม และธาตุอาหารอื่นๆอีกหลายชนิด ประโยชน์ของมะเขือเทศ หนึ่ง มีสารที่ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา จึงสามารถใช้เป็นยารักษาโรคเกี่ยวกับปากที่เกิดจากเชื้อราได้ สอง มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์คือไลโคปีน สามารถลดการเกิดมะเร็งลำไส้ และมะเร็งต่อมลูกหมากในผู้ชายได้ หากรับประทานมะเขือเทศ สิบ ครั้งต่อสัปดาห์ จะช่วยลดอัตราการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากในเพศชายได้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม มีเบต้าแคโรทีนสูง ซึ่งมีประโยชน์ทั้งต่อการบำรุงผิวพรรณและสายตา ช่วยให้มองเห็นในที่มืดได้ดีขึ้น ลดความเสี่ยงของการเกิดต้อกระจก ป้องกันผิวพรรณจากรังสีอุลตราไวโอเลตที่มากับแสงแดด และยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้มีสุขภาพดี เปล่งปลั่ง ดูอ่อนกว่าวัย ไร้ริ้วรอย ดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอ นอกจากนี้มะเขือเทศยังมีฟอสฟอรัสสูง ซึ่งมีส่วนช่วยในการบำรุงกระดูกและฟัน
Okay.
สี่ มีรสชาติอร่อย สามารถใช้ปรุงอาหารแทนผงชูรสได้จากมีกรดอะมิโนที่มีชื่อว่ากลูตามิกสูง
หนึ่ง
ซึ่งเป็นชนิดเดียวกันกับที่อยู่ในผงชูรสนั่นเอง ห้า ช่วยรักษาสิว สมานผิวหนังให้เต่งตึง โดยใช้น้ำมะเขือเทศพอกหน้า หรืออาจจะฝานมะเขือเทศสุกเป็นแผ่นบางๆ และแปะบนใบหน้า จะช่วยให้ผิวหน้านุ่มเนียนเต่งตึง ช่วยลดริ้วรอยและดูอ่อนวัยอยู่เสมอนอกจากนี้มะเขือเทศยังมีสรรพคุณทางยาค่อนข้างสูงวิตามินซีในมะเขือเทศช่วยป้องกันหลอดเลือดแข็งตัวและโรคลักกระปิดลักเปิด
วิตามิน มี
ฤทธิ์ขับปัสสาวะจึงช่วยลดความดันโลหิตสูงวิตามิน
มี
เอ ช่วยบำรุงสายตายังช่วยในเรื่องของระบบการย่อยและการขับถ่ายอีกด้วย
และ กินสดได้นะคะเพราะว่าเขาเป็นผลไม้เนาะ
Okay.
หน้าแล้งเนี่ยเหมาะที่จะปลูกมะเขือเทศมากนะเพราะว่าโรคแล้วก็ศัตรูพืชไม่ค่อยเยอะนะ แต่ว่าเราก็ต้องคอยหมั่นดูแลใจใส่เขา ถึงจะได้ออกลูกมาให้เรากินได้ดกๆต้นนี้น่ะเพาะไว้ในกระมังแล้วก็ล่วงเลยมา <laughs> น่าจะสองสามเดือนได้นะจนจนเขาเติบโตได้ขนาดนี้นะแต่ว่าอาหารก็เริ่มร่อยหรอคือเป็นกระมังเพาะกล้าผักนะเพิ่งมาแยกปลูกในถุงดินเมื่อ สี่ห้าวันที่แล้วนี่เอง
การปลูกเลี้ยงมะเขือเทศเนี่ย ถ้าหน้าแล้งอย่างนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ ก็แค่ ให้สารอาหารในดินนะ จะเป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยมูลไส้เดือนอะไรที่เรามี ก็รดน้ำพอชุ่ม ทุกวันนะคะ แล้วก็มัน เนี่ยเด็ดกิ่งแขนง กิ่งแขนงคือกิ่งเนี่ยที่แทรก ขึ้นมาตาม ก้านเนี่ยนะคะ เด็ดออกซะบ้างอย่าให้มีเยอะนะ แล้วก็จะแย่งอาหารทำให้ได้ลูกเล็ก แล้วก็แคระแกรน ได้ผลผลิตไม่เต็มที่นะ มะเขือเทศเนี่ยเขาจะวัดความหวานกันเป็นบริกนะคะ โดยเฉพาะพันธุ์นำเข้านี่ก็ถ้าบริกสูงๆเนี่ยประมาณสิบสามขึ้นไปเนี่ยก็ค่อนข้างหวานนะที่เราก็ได้สั่งเมล็ดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทยอยปลูก หน้าหนาวนี่เหมาะมากนะสำหรับปลูกมะเขือเทศนะคะ อ่าอันนี้ก็เพิ่งต้นเล็กๆ เป็นกล้าได้น้อยเพิ่งแยกออกมาจากกระมังนะ สามารถปลูกในภาชนะเหลือใช้เนี่ยเนี่ยเป็นแกลลอนน้ำมันพืชรีไซเคิลนะคะ ล้างทำความสะอาดดีๆ แกลลอน น้ำยา ทำความสะอาดอะไรก็ได้หมดนะคะ หรือแม้จะเป็นถุงแบบเนี้ย ถุงดินเนี่ย มีความคงทนนะ เผื่อจะย่อยสลายก็สามารถที่จะปลูก มะเขือเทศ ปลูกพริก ปลูก มะขงมะเขือปลูกผักเก็บกินได้หลายรุ่นนะคะ ก็พยายามนำมา reuse ใช้ประโยชน์เนาะ เป็นขยะ เหลือใช้ขยะโลกร้อน การขยายพันธุ์มะเขือเทศก็ทำได้หลักๆก็จะสามวิธีนะ วิธีแรกก็คือการเพาะด้วยเมล็ดนะคะนี่เป็นมะเขือเทศ เก่าๆจากตู้เย็นออกมาวางข้างนอกดูสิสองสามวันแล้วเริ่มมีเชื้อรงเชื้อราขึ้นละ อันนี้ก็ปลูกได้เหมือนกันนะคะ ไปล้างทำความสะอาดซะหน่อยเนาะ เราก็เลือกเอาเฉพาะเมล็ดเขามาหวานๆโรยๆก็สามารถเพาะเป็นกล้าเมล็ดได้ หรือจะให้ง่ายกว่านั้นก็เอาไปหยอดในถาดหลุมนะคะ ก็จะสะดวกเวลาเรามาแยกปลูกนะเนี่ยแล้วก็หวานๆไปเงี้ย อันนี้น่าเป็นมะเขือเทศ ราชินีนะหวานๆไว้ แล้วอยู่ในนี้มาได้เป็น เกินเดือนแล้วนะคะเนี่ย สารอาหารเริ่มร่อยหรอ ต้นเมื่อกี้นี่ก็เป็นแบบนี้แหละ ต้นยืดยาว อ่าเราจะต้อง มาแยกปลูกเขา แล้วก็บำรุงให้เขาได้อาหารเต็มที่มันถึงจะติดลูกนะ ถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันก็ <laughs> ไม่ไปไม่มานะคะ มะเขือเทศนี่ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ นอกจากจะเพาะด้วยเมล็ดแล้วก็ สามารถที่จะเพาะด้วยกิ่งแขนง ที่เราไปเด็ดออกมานะ กิ่งแขนงตามซอกกิ่งเมื่อกี้เนี่ย ถ้าสูงสักคืบนึงขึ้นไปเนี่ย สามารถที่จะมาแช่น้ำนะคะ เนี่ย น้ำธรรมดาน้ำเปล่าๆเนี่ยค่ะ แล้วก็หยอด แบคทีเรียสังเคราะห์แสงไปหน่อยนะคะ อันนี้เป็นกิ่งที่อุบิเหตุนะ เราแยกเขามาปลูกแล้วเผอิญรากขาด แล้วก็เอากิ่งเนี่ยมาแช่น้ำไว้ สี่ห้าวันเองอะ ดูสิราก อีกสักอาทิตย์กว่าๆแล้วก็สามารถที่จะแยกเขาลงปลูกถุงได้แล้ว แบบนี้ก็จะเร็วนะคะ เพราะต้นเขาค่อนข้างโตแล้วเนาะ อันนี้เป็นเมล็ดที่สั่งซื้อ ออนไลน์นะ <laughs> น่าจะเป็นมะเขือเทศ จำไม่ได้ว่าสิบเอ็ดหรือสิบสามบริกนะคะเป็นมะเขือเทศ หวานนำเข้าสีเหลืองหรือสีแดงหรือสีดำไม่แน่ใจ จริงสั่งมาหลายสายพันธุ์อยู่นะไม่รู้เก็บไว้ไหนบ้างเดี๋ยวเราจะต้องรีบเพาะนะคะ เดี๋ยว ถ้าเอาไว้อย่างนี้นานๆน่ะโดยไม่เก็บใน ตู้เย็นนะอัตราการงอกของเขาจะลดลงเรื่อยๆ ก็เสียดายนะคะหลายสิบบาทนะเป็นร้อยกว่าบาทนะนี่เขานับเมล็ดขายเลยนะคะโดยเฉพาะพันธุ์นำเข้า
โอเคนะคะวันนี้ก็มาแชร์ไอเดียนะคะปลูกมะเขือเทศไว้กินเองนะปลอดสารแล้วก็เนี่ยหน้าหนาวนี่ก็เหมาะมากนะคะเหลืออีกไม่ถึงสองเดือนก็จะหมดหน้าหนาวแล้วจะปลูกผักอะไรก็รีบปลูกโดยเฉพาะผักที่ชอบอากาศเย็นๆว่าจะเป็นสลัดนะสตรอเบอรี่นะหรือว่า มะเขือเทศนะ ปลูกได้หมดในช่วงนี้นะคะแล้วก็ดูแลเขาในสูตร อินทรีย์นะดินปลูกนี่ก็ง่ายๆค่ะดินร่วนหรือดินหมักหรือดินถุงนะคะ ผสมกับ ปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้วนะหรือปุ๋ยหมักของเราก็ได้แล้วก็ อ่ามีเศษซากใบไม้ผุๆก็ผสมลงไปด้วยนะคะ มีขี้เถ้าแกลบมีถ่านป่นๆ ผสมลงไปด้วยนะคะ
หมั่นเติมปุ๋ย
ทุกหนึ่งเดือนนะแค่นี้ก็สามารถที่จะให้ผลผลิตเราได้แล้วนะคะเป็นมะเขือเทศปลอดสาร เก็บกินได้เองที่บ้านไม่ต้องไปซื้อจากตลาดซึ่งเราก็ไม่รู้ที่มาที่ไปว่าปลูกยังไง
มะเขือเทศถ้าไม่ขึ้นป้ายว่าปลอดสารจริงๆอ่ะกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น เคมีนะคะเพราะเขาเร่งปลูกเร่งโตเนาะ เร่งขายถ้าเราอยากมีมะเขือเทศ ปลอดสารที่ได้ประโยชน์เต็มที่และไม่มีเคมีตกค้างก็ต้องปลูกกินเองนะคะ โอเค เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตนะแยกกล้าพวกนี้ลงถุงแล้วก็ ติดตามการเจริญเติบโตของเขารวมไปถึงเทคนิคการ ดูแลมะเขือเทศยังไงให้โตเร็วนะคะแล้วก็ให้ได้ผลผลิตดีนะคะ นี่ลาแล้วนะคะแล้วค่อยกลับมาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย